วันนี้จะพาทุกคนมาทำสกุชชี่ตามคอมเมนต์ของน้องคนนี้กันค่ะ เป็นโอริโอน่ากินแบบนี้เลยทุกคน
ขนมโอริโอเนี่ยมีใครชอบเหมือนพี่อิ่มบ้างคะ ยังไงมาคอมเมนต์บอกนะ ส่วนตัวเนี่ยพี่ชอบกินมากๆเลยค่ะ จะกินเปล่า หรือเวลาไปสั่งร้านน้ำนะทุกคน ให้ลองสั่ง white malt โอริโอนมสดค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากๆ เป็นเมนูที่พี่ชื่นชอบอีกหนึ่งเมนูเลยค่ะ ถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยยังไม่เคยลองบอกเลยค่ะพลาดมากๆ ยังไงไปลองกันดูนะทุกคน แล้วก็โอริโอเนี่ยเขามีคำขวัญของเขานะคะว่าบิดชิมครีมจุ่มนมเนี่ยพี่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะทุกคนมีใครกินวิธีนี้บ้างคะส่วนตัวพี่เนี่ยไม่บิดอะไรทั้งนั้นค่ะ ฉีกซองแล้วกินเลยเพราะว่าอร่อยมากแป๊บเดียวก็หมดแล้วค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนวันนี้พี่ก็มาทำตามคอมเมนต์น้องๆให้แล้วนะใครที่คอมเมนต์ไว้ถ้าไม่อยากพลาดคอมเมนต์ของตัวเองนะคะ กดติดตามไว้ด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย